เรื่องอะแบบ
เขาอยากซัดหน้าเรียงคน
เอ้ยแบบ
ด่าหน้าเข้ามาเด้
ดาหน้าเข้ามาเลย แม่งเอ้ยกวนตี เดี๋ยวแป๊บนึงนะตอนนี้กูแบบกูกำลังแบบว่า the fuck
เมื่อกี้มึงก้มมองนมตัวเองทำไมวะ
ไม่กูไม่ได้ก้มมองนมเว้ยกูกำลังรู้สึกว่ามันแปลกๆคือด้วยความที่ว่ากูก็เป็นเมนมาสักพักแล้วใช่ไหมแล้วคือมันสมควรที่จะแบบได้เวลาหมดแล้วใช่ไหมเออแล้ววันเนี้ยกูก็แบบใส่ขนมปังทั้งวันอะเอ้ยไอ้แม่งมันก็ไม่ออกมานี่หว่าอะไรเงี้ยกูก็ไปอาบน้ำแล้วมาเตรียมตัวไลฟ์อะไรเงี้ย
อ่า ก็ ปลดประจำการขนมปังออกไป
เออ แล้วกูก็ปลดประจำการขนมปังแล้วกูก็มานั่งไลฟ์คุยแล้วเมื่อกี้กูก็แบบ ทำไมกูรู้สึกแปลกๆวะกูก็เลยเอาทิชชู่มาเช็ดแล้วไอ้แม่งทิชชู่แม่งแดงเถือกเลยแล้วกูแบบ
กูรู้แล้ว มึงพูดอะไรแบบนี้ในไลฟ์ได้ใช่ไหม
เออมันก็ไม่ได้18บวกอะไรนะมึง
โอเค
เดี๋ยวกู
ดูความลำบากของผู้หญิงเอาไว้ดูว่ามันกวนตีนขนาดไหน กูยังงงเลยมึงเอาเทชชู่ปาดตอนมึงไลฟ์อยู่ฮัลโหล และนี่ก็คือความเหนื่อยของ identity ของร่างกายมนุษย์เพศหญิงนะครับใส่ขนมปังทั้งวันเลือดไม่ออกนั่งไลฟ์ขำจนเมนไหล
A few moments later.
เอาละ I'm back คอมเมนต์เล็ด คอมเมนต์เล็ดเลยว่ะพวกมึง พรุ่งนี้ออกข่าวแน่เลยโมโมปาดกลางไลฟ์น่ากลัว
ตะลึง
ตะลึง
VTuber สาวปาดแป้งกลางไลฟ์ แดงฉานชาวแชทตกใจไปเข้าห้องน้ำก็ได้ไหมทำไมต้องทำกลางไลฟ์
放送。本当に久しぶり。3ヶ月。よし、やっていこう。家探そうか。どっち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 逆どっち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 、え、逆。あ、あー。